สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องระฆังทองฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูตอน 1 2 3 ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตอนที่แล้วเราก็ได้อบฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดโรงเรือนโรยเชื้อเห็ดฟางกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดประตูโรงเรือนหน้าหลังนะครับ ให้อากาศเสียที่อยู่ในโรงเรือนออกไปนะครับ เวลาเราเข้าไปโรยเชื้อเราจะได้หายใจออกนะครับ และโรยเชื้อโรยตอนไหนก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวกนะครับ โรยเช้าหรือโรยตอนเย็นก็ได้นะครับ และรูระบายอากาศเราไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ เปิดเปิดปิดปิดมันเสียเวลาครับ เปิดแค่ประตูโรงเรือนหน้าหลังเราก็เข้าไปทำงานได้แล้วนะครับ ก็จะเปิดประตูโรงเรือนประมาณนี้ครับ เพื่อให้อากาศดีเข้าไปในโรงเรือน เราจะได้เข้าไปโรยเชื้อเห็ดฟางได้ครับ และก่อนที่เราจะยีเชื้อ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าโรงเรือนขนาดนี้เราจะใช้เชื้อเห็ดฟางกี่ก้อน เดี๋ยวผมจะมาสอนคำนวณด้วยครับ ขั้นตอนแรกก็เราจะนำความกว้างของชั้นเพาะมาคูณด้วยความยาวของชั้นเพาะ และคูณด้วยจำนวนของชั้นเพาะครับ เรือนของผมชั้นก็จะกว้าง 1.5 เมตร ยาว 7.2 เมตร แล้วก็มีทั้งหมด 6 ชั้นนะครับ ก็จะได้พื้นที่ของชั้นเพาะคือ 64 ตารางวาครับ แล้วนำมาหาร 2 ก็เท่ากับ 32 ก้อนครับ เพราะ 2 ตารางวาเราจะใช้เชื้อ 1 ก้อนครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมายีเชื้อเห็ดฟางกันครับ ก้อนเชื้อเห็ดฟางที่พร้อมใช้งาน ก็จะมีลักษณะมีใยสีขาวเดินจนถึงก้นถุงนะครับ และเชื้อเห็ดฟางนะครับ เราควรจะใช้เชื้อ 2 ตัวผสมกันนะครับ เพราะจะออกดอกดีและออกดอกนานกว่าที่เราใช้เชื้อตัวเดียวครับ และเชื้อก็จะมี 3 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเชื้ออ่อนครับ เชื้อที่ยังเดินไม่ถึงก้นถุงนะครับ และอย่างที่ 2 คือเชื้อที่เดินถึงก้นถุงแล้วนะครับ และอย่างที่ 3 คือเชื้อแก่ที่เดินถึงก้นถุงนานแล้วนะครับ และถ้าเราใช้อย่างแรกนะครับ ก็คือเชื้ออ่อน เห็ดก็จะใช้เวลานานมากครับ กว่าจะออกดอก และถ้าเราใช้อย่างที่ 2 นะครับ เห็ดก็จะใช้เวลาไม่นาน ก็จะออกดอกแล้วนะครับ และออกดอกนานด้วย และอย่างที่ 3 นะครับ ก็คือเชื้อแก่ครับ ที่เดินถึงก้นถุงนานแล้ว ก็จะใช้เวลาแค่ 1-2 วันนะครับ ก็จะออกดอกแล้ว และก็จะออกแป๊บเดียวก็จะหมดดอกแล้วนะครับ และเชื้อที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเชื้ออย่างที่ 2 นะครับ คือเชื้อที่เพิ่งเดินถึงก้นถุงครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานก็จะออกดอกแล้วนะครับ แถมยังออกดอกนานด้วยครับ เชื้อก็จะมีอีก2แบบนะครับ นั่นคือเชื้อวุ้นและเชื้อต่อครับ ก้อนฝั่งซ้ายก็จะเป็นเชื้อวุ้นนะครับ ก็จะดีกว่าเชื้อต่อครับ เพราะเชื้อวุ้นแข็งแรงกว่าเชื้อต่อมากเลยครับ เพราะเชื้อวุ้นต่อมาจากเชื้อดอกเห็ดโดยตรงเลยครับ ส่วนเชื้อต่อก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ เพราะเขาต่อเชื้อมาจากก้อนเชื้อที่เต็มแล้วนะครับ แล้วนำมาแบ่งใส่ก้อนเชื้อที่ยังไม่มีเชื้อครับ เชื้อก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับที่ต่อมาจากดอกเห็ดโดยตรงนะครับ ผมเลยแนะนำให้ใช้แต่เชื้อวุ้นนะครับ เราก็เริ่มมายีเชื้อกันเลยครับ ผมก็จะใช้ตะแกรงนะครับในการยีเชื้อครับ เชื้อที่ได้ก็ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ยิ่งละเอียดก็ยิ่งดีนะครับ หลังจากที่เรายีเชื้อเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเตรียมอาหารเสริมใส่ในเชื้อเห็ดฟางนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นปุ๋ยเงินล้านนะครับ ใช้อัตรา 1 กิโลต่อเชื้อ 12 ก้อนนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวครับ ก็ใช้อัตรา 1 ถุงต่อเชื้อ 12 ก้อนครับ อย่างที่3ครับก็จะเป็นอาหารเสริมถุงเหลืองครับ ก็จะใช้อัตรา 1 ถุงต่อเชื้อ 12 ก้อนเหมือนกันนะครับ ข้างหลังถุงก็จะมีเขียนวิธีใช้ให้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดแค่ 3 อย่างนะครับ ในการผสมเชื้อเห็ดฟาง ต่อไปนะครับ เราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างใส่ในเชื้อเห็ดฟางครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะขยายเชื้อเห็ดฟางออกนะครับ เพื่อเราจะได้ใส่อาหารเสริมได้ทั่วถึงครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะเริ่มโรยแป้งข้าวเหนียวก่อนเลยนะครับ โรยให้ทั่วเลยนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นอาหารเสริมถุงเหลืองนะครับ โรยให้ทั่วเหมือนกันครับ อาหารเสริมถุงเหลืองนะครับ ก็จะเป็นอาหารเสริมของเห็ดนะครับ ก็จะทำให้ดอกเห็ดดอกใหญ่นะครับ ก็จากที่สังเกตด้วยตาเปล่านะครับ อาหารเสริมถุงเหลืองก็น่าจะประกอบไปด้วย เปลือกถั่วเขียว เมล็ดข้าวโพด แล้วก็รำครับ อะไรประมาณนี้แหละครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ ก็จะทำให้ใยของเห็ดฟางแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ใยของเห็ดฟางหาอาหารได้ดียิ่งขึ้นครับ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยเงินล้านนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยให้เปลือกของดอกเห็ดหนาขึ้นนะครับ หลังจากที่เราโรยอาหารเสริมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ หลังจากเราคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เชื้อเห็ดฟางก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็จะนำเชื้อเห็ดฟางใส่กระแป๋งครับ แล้วก็นำเข้าไปโรยในโรงเรือนครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะยังกะไม่ถูกว่าโรยบางโรยหนาขนาดไหนนะครับ ผมก็แนะนำให้โรยบางๆไปก่อนนะครับ พอเชื้อเห็ดฟางเราเหลือเราค่อยมาโรยซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ก็พยายามโรยให้ทั่วชั้นเพาะนะครับ เห็ดฟางเราจะได้เกิดทั่วชั้นเพาะครับ และอย่าหว่านเชื้อเห็ดฟางไปกระจุกอยู่ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวเห็ดฟางจะเกิดเป็นแพเลยนะครับ ก็จะทำให้เราตัดแต่งดอกเห็ดยากนะครับ เราโรยฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปโรยอีกฝั่งหนึ่งครับ เพื่อให้เชื้อเห็ดทั่วนะครับ หลังจากที่เราโรยเชื้อเห็ดฟางครบทุกชั้นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมารดน้ำกันครับ น้ำที่ใช้รดนะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่าครับ และนี่ก็จะเป็นน้ำหมักน้ำมะพร้าวที่ทางฟาร์มเราหมักเองนะครับ ใส่ไปประมาณ 200 มิลลิลิตรนะครับ หรือประมาณ 1 ขวด M100 ครับ วิธีการรดนะครับ ก็รดบางๆนะครับ แค่ให้เชื้อเห็ดฟางติดกับวัสดุเพาะก็พอครับ เชื้อเห็ดฟางจะได้เดินลงกินอาหารในวัสดุเพาะได้เร็วยิ่งขึ้นครับ เราก็ทำการรดน้ำเสร็จทุกชั้นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการปิดประตูโรงเรือนหน้าหลัง และรูระบายอากาศทุกรูนะครับ แล้วเราก็จะทำการบ่มเชื้อเห็ดฟางไว้แบบนี้ 3 วันนะครับ เพื่อให้เส้นใยของเห็ดฟางเดินสะสมอาหาร เพื่อเกิดเป็นดอกนะครับ วันที่ 4 เราก็จะมาตัดใยกันครับ ช่วง 3 วันนี้เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ปล่อยเลยครับ ผมก็พยายามบอกเทคนิคและเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ ถ้ามีตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดใยเห็ดฟางกันครับ สวัสดีครับ